ต่อไปเป็นการจับคู่ ขยายความ จะเห็นว่า ฐานที่ห้า หก เจ็ด ไม่มีคาถากำกับ เพื่อที่ จะได้ขยายความให้มากขึ้น จากห้าเรื่อง เป็นสิบเรื่อง เรื่องอะไรบ้างดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเมื่อคุณพยากรณ์จรวัน นะคะจรวัน ให้คุณ ตั้ง วันเสาร์อยู่ที่อัตตะ วันเกิดเลยเกิดมาก็ทุกข์เลยทุกคนไม่ว่าคุณจะเกิดที่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันเสาร์ พยากรณ์ที่พบอัตตะเสมอ นะกลุ่มที่หนึ่งแน่นอนเลย วัน เสาร์ทุกเสาร์เลยค่ะ คุณก็จะเจอ ดาวอาทิตย์ในฐานที่ห้า ตัวบนจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ คุณก็ไปหาเอานะคะเกิดวันอะไรก็ช่าง ขยายความ ในฐานที่ห้า ลากจากอัตตะลงมาคือดาวอาทิตย์ก็แปลว่า ทุกวันเสาร์คุณจะต้องกินของเผ็ดร้อนของสีแดงๆคือดาวอาทิตย์นั่นเอง ยังไงก็เจอ นะคะส่วนดาวอัตตะเป็นอะไรคุณก็ไปขยายความเอา ทุกๆวันเสาร์ ต้องกินสีแดงๆสตรอเบอรี่พริกแดง นะคะ ไวน์แดง น้ำแดงเฮบูบรอยสีแดง ก็คือดาวอาทิตย์ในฐานที่ห้านั่นเอง พอมาถึงวันอาทิตย์ จะอยู่ตรงหินะ ไม่ว่าของใครทั้งนั้นแหละ นะคะก็จะเจอดาวพุธ รู้เลย ทุกวันอาทิตย์คุณต้องกินของเป็นเส้นเส้นนะตั้งแต่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นขนมจีน สปาเกตตี้ พาสต้า อะไรอีกอะอูด้งอะไรแล้วแต่คุณอะเป็นเส้นหมดละ นอกจากเส้นแล้วก็ยังมีของสดผักสดและผลไม้ด้วย นะเป็นอันว่ารู้กันเลย รู้ดวงเกิดใครก็ช่าง ฐานที่ห้า ตัวหน้าเป็นเลขหนึ่งวันอาทิตย์ ซื้อของเป็นเส้นๆไปฝากเขาซื้อผักผลไม้สดๆไปฝากเขาก็จะบอกทำไมรู้ว่าฉันอยากกิน เพราะฉันรู้ดวงแกไง เห็นไหมคะ ฉันรู้ดวงแกไงฉันก็ดักแกได้ถูกเราก็จะเป็นผู้รู้ใจ ชนะไปเก้าหนึ่งเลย อ่าเพราะว่าทำให้เขาสมอยาก เรื่องอาหารการกินนะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องอื่นไปดาวพุธก็ความคิดดาวอาทิตย์ก็ร้อนใจ นะคะเรื่องร้อนๆน้ำร้อนลวกไฟลวกก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธก็คือติดต่อสื่อสาร นะคะ ขัดข้องแน่นอนเพราะมันเจอหินะ นะคะ มาถึงวันจันทร์ก็จะเจอเลขเจ็ด วันจันทร์แกต้องกินของดองของมีก้างมีน้ำมีกระดูกของแข็งแข็งกรุบกรุบกรอบกรอบบาร์บีคิวปิ้งย่าง ซื้อไปเลยวันจันทร์ นะคะของกิน นอกจากนั้นแกก็ มีปัญหารองเท้ามีปัญหาที่เท้าแก เจอผู้ใหญ่ก็นวดฝ่าเท้าเลยโอ้ชอบใจตายเลยกำลังปวดเปื้อยอยู่ เอ็กกี้เอ็กกี้เออเมื่อย นะคะนวดเลยเจอดาวเสาร์ วันจันทร์เจอดาวเสาร์ วันอังคารเจอดาวอังคาร นะคะเอาดาวอังคารที่มีดบาดน้ำตำเข็มตำ อืมหรืออังคารนี่ระวังอาวุธ นะคะอังคารก็กินของมีก้างเอาซื้อปลาไปฝาก นะคะ ซื้อปลาไปฝาก ซื้อ ของที่มันมีน้ำชะอมไปฝาก กุหลาบไปฝากน้ำน้ำ นะคะหรือซื้อเครื่องมือไปฝากสกุไลสักอันครีมสักตวงสว่านสักอันหนึ่งอุ้ยชอบตายเลยรู้ใจ ทำไมรู้ว่าฉันอยากได้นะคะ พอถึงวันพุธก็เป็นดาวศุกร์ก็ต้องของแพงแหละ ขนมหวานหวาน ของแพงๆช็อกโกแลตสักกล่อง นะคะก็เป็นดาวศุกร์พาเป็นดาวโรงแรมชวนไปเที่ยว พาเช็คอินที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพราะศุกร์คือที่หลับนอน นะคะ ดาวศุกร์ พอถึงวันพฤหัสเป็นดาวจันทร์คู่นะคะในฐานที่ห้าเป็นดาวจันทร์อย่างไรก็ต้องเป็นจันทร์ นะคะข้างบนเป็นอะไรไม่รู้ล่ะ จับคู่กันแล้วเจอดาวจันทร์ก็กินเค็มๆไปทะเลกินอาหารทะเลซีฟู้ด นะคะไปกินซุปซื้อซุปไปฝากซื้อต้มไปฝาก ซื้อปลาหมึกไปสักซองหนึ่งห่อใหญ่หน่อยนะคะห่อเล็กก็จะเอาขว้างหน้าเอา นะคะเพราะว่าจันทร์นี่คืออาหารทะเล จันทร์คือของน้ำซื้อน้ำไปฝาก น้ำปานะไปถวายพระ นะคะดาวจันทร์นั่นเอง พอถึงวันศุกร์ ก็ เป็นดาวพฤหัส สวยๆของสี สวยๆแล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆซื้อต้มยำไปฝาก นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปซื้อต้มยำหัวปลาหม้อไฟอะไรก็ได้ หรือว่าชวนไปวัด เพราะว่าเขาเจอดาวพฤหัสนั่นเอง เห็นไหมคะนี่เป็นการรู้ ก้าวหนึ่งก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นจริง โดยการรู้ดวงเขาโอ้ ถ้าดวงใครอยู่ในมืออาจารย์แล้วก็เสร็จเลย นะคะ แบบพลิกได้หมดเลย พลิกให้เกียรติก็ได้ เจอดาวอังคารเนี่ยโอ้ เอาตะปูดักยางรถเลยเพราะแกเจอดาวอังคาร สนุกค่ะ นะคะแล้วก็ทายก็ไม่ผิด นะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณทายวันเนี่ย ให้จับดาว ในฐานที่หนึ่ง เริ่มด้วย วันเสาร์ วันเสาร์ดูดาวเสาร์นะคะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่วันเสาร์ดูดาวเสาร์วันเสาร์ดูอัตตะ หลายคนมานั่งทะเลาะกันต่อหน้าอาจารย์ไหนเธอบอกว่าวันเสาร์ให้ดูดาวเสาร์ไงเฮ้ยไม่ใช่ วันเสาร์ดูที่อัตตะ นะคะไม่ใช่ไปควานหาดาวเสาร์อยู่ในวันพฤหัสไปทายโดนตีหน้าแหกกลับมาไม่รู้ด้วย นะคะวันเสาร์ให้ทายที่อัตตา อาทิตย์หินะ จันทดัง อังคารปิตาพุธมาตา พฤหัส โภคา วันศุกร์ทายที่มัชชิมา นะคะอย่าผิดนะคะผิดหัวแตกหน้าแหกมาไม่รู้ด้วยอาจารย์อย่ามาบอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ลูกศิษย์หลายคนบอกว่า เธอก็ไปถามอาจารย์คณิษฐาสิเขาบอกฉันมาอย่างเงี้ยถ้าผิดก็ผิดอยู่ที่อาจารย์เออผิดอยู่ที่ครู นะคะนั่นคือกลุ่ม ที่มีเลขหนึ่งนำหน้ากลุ่มที่มีเลขสองนำหน้า นะคะกลุ่มที่บวกได้ เก้าหรือสิบหกพระเกศนำหน้าหรือว่าโสรสมงคลนำหน้า กลุ่มนี้ก็จะ วันเสาร์เจอดาวจันทร์ แน่นอน นะคะ ก็วันเสาร์ก็รู้แล้วลักษณะจันทร์ วันอาทิตย์เจอพฤหัส วันจันทร์เจออาทิตย์ วันอังคารเจอพุธวันพุธเจอเสาร์ วันพฤหัสเจออังคาร แล้ววันศุกร์ก็เจอดาวศุกร์ อันนี้เราสามารถไปทายด้วยเวลาคุณเห็นจันทร์กับศุกร์ ในฐานที่ห้า ในแต่ละวันคุณสามารถบอกว่าเขาจะได้เงิน เราแม่นมากเชื่ออาจารย์เถอะ นะคะ แกได้เงินเนี่ยแกอาจจะเก็บได้ตามถนนสลึงห้าสิบก็เรื่องของแกแต่แกได้เงินก็แล้วกัน นะคะ ก็บอกใช่อาจารย์เก็บเงินโปรยทานได้ ก็ไม่รู้เจอจันทร์กับศุกร์ชนเสียไม่ชนเสียก็ช่าง นะคะคุณจะได้เงิน ได้มาจะเป็นทุกขลาภหรือเปล่าก็เรื่องของคุณอีก ขึ้นอยู่กับว่ามันจรไปชนอะไรก็คือกลุ่มที่มีเลขสองนำหน้าในฐานที่ห้ากลุ่มที่มีเลขสามในฐานที่ห้านำหน้า นะคะก็คือคนที่บวกแล้วได้สาม หรือว่าได้ สิบ นะคะหรือสิบเจ็ด วันเสาร์เจอดาวอังคารวันอาทิตย์เจอดาวศุกร์ วันจันทร์เจอดาวจันทร์ก็ได้เงินสองวันเลยวันอาทิตย์กับจันทร์ได้เงิน นะคะเพราะว่าเจอดาวศุกร์กับดาวจันทร์ไม่ต้องไปดูภพเลยค่ะไม่ดูไปดูกระดุมพระลาภะ อะไรทั้งสิ้นดูมันแค่ดาวนี่แหละค่ะ นะคะเจอจันทร์เจอศุกร์เมื่อไหร่ก็ได้เงิน วันอังคารเจอพฤหัส วันพุธเจออาทิตย์ วันพฤหัสเจอพุธ วันศุกร์เจอเสาร์ นะคะก็ไปไล่เอา ส่วนกลุ่มที่เลขสี่นำหน้าคือคนที่ได้ สี่ รวมกันเนี่ยฐานหนึ่งสองสามรวมกันได้สี่ หรือ สิบเอ็ดหรือสิบแปด นะคะ ก็วันเสาร์เจอพุธ วันอาทิตย์เจอเสาร์ วันจันทร์ เจออังคาร วัน อังคารเจอศุกร์วันพุธเจอจันทร์ วันพฤหัสเจอพฤหัส วันศุกร์เจออาทิตย์ เห็นไหมคะ ทำไมถึงทายในอากาศได้ ก็ดูไอ้ตัวนี้แหละค่ะแต่ละวันที่พ่ออาจารย์แม่นยังเลยใช่เมื่อวานหนูกินต้มผักกาดจอกระดูกหมูเออเพราะเจอเสานั่นเอง นะคะก็ใช้บวกเอา นะคะไปบวกฐานที่หนึ่งแล้วก็มาไล่มาไล่ฐานที่สี่แล้วก็มาเจอดาวในฐานที่ห้าเราก็จะรู้เหตุการณ์ในแต่ละวันของเขาโดยเฉพาะเรื่องกินจะแม่นมากอย่าเพิ่งทายวันนี้ ให้ทายเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้นะคะเพราะวันนี้มันยังไม่เกิดเขาจะบอกไม่แม่นไม่มีไม่ได้กินตกกลางคืนลุกขึ้นมาซอยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลขห้านำหน้าในฐานที่ห้า วันเสาร์ก็เจอดาวพฤหัส วันอาทิตย์เจอดาวอาทิตย์วันจันทร์เจอดาวพุธ วันอังคารเจอดาวเสาร์ วันพุธเจอดาวอังคารวันพฤหัสเจอดาวศุกร์ แล้ววันศุกร์เจอดาวจันทร์ นะคะถ้าฐานหน้าเป็นเลขหก นะคะ วันเสาร์เจอดาวศุกร์ วันอาทิตย์เจอดาวจันทร์ วันจันทร์เจอดาวพฤหัส วันอังคารเจอดาวอาทิตย์ วันพุธเจอดาวพุธ วันพฤหัสเจอดาวเสาร์ แล้ววันศุกร์ก็เจอดาวอังคาร ถ้าข้างหน้าเป็นเลขเจ็ด วันเสาร์เจอดาวเสาร์ วันอาทิตย์เจอดาวอังคาร วันจันทร์เจอดาวศุกร์ วัน อังคารเจอดาวจันทร์ วันพุธเจอดาวพฤหัส วันพฤหัสเจอดาวอาทิตย์ วันศุกร์เจอดาวพุธ นะคะ อาจารย์บอกหมดเลยนะเจ็ดวันของคนเจ็ดชนิด นะคะทั้งโลกอ่ะ ทั้งโลกอ่ะถ้าแกดวงเหมือนกันแกก็กินเหมือนกันแหละอาจจะกินพร้อมกันด้วยซ้ำไป นะคะ อืมเพราะฉะนั้น ก็ หัวใจจะอยู่ในฐานที่สี่ รู้กำลังในฐานที่สี่ก็จะรู้กำลังในฐานที่ห้า เราก็จะทายวันได้ในอากาศโดยไม่ต้องไปสนใจว่าเขาเกิดวันเดือนปีอะไรขอเพียงรู้หัวใจเขาเท่านั้นเองรู้ใจรู้ใจ นะคะรู้หัวใจ นะต้องรู้ถึงเบื้องต้นเบื้องของหัวใจเลยนะคะนั่นก็คือพยากรณ์ในฐานที่ห้ามาถึงในฐานที่หก ฐานที่หกเนี่ยจับคู่กับฐานที่สองคือเดือน พอรู้เดือนเกิดคุณก็จะทายฐานที่หกได้ตามเดือน อย่าลืมนะคะ เดือนหนึ่งและเดือนแปดตามจันทรคติ ต้องดูด้วยการตัดวันตัดที่ขึ้นหนึ่งค่ำของทุกเดือน นะคะถ้าเดือนคู่ก็จบที่แรมสิบห้าค่ำถ้าเดือนคี่จบจบที่แรมสิบสี่ค่ำ นะคะเดือนคี่เดือนจะขาด เดือนจะมีแค่สิบสี่ค่ำแรมสิบสี่ค่ำ พอขึ้นหนึ่งค่ำคุณก็จับดาวพันธุเลยยังไงก็พันธุเพราะ เดือนหนึ่งและเดือนแปดเท่านั้นนะคะพอขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งและเดือนแปดจับดาวพันธุแล้วก็มาดูในฐานที่หก เห็นไหมคะ ดาวพันธุเป็นเลขอะไรก็ช่างนะคะมาจับฐานที่หก ของแต่ละกลุ่ม นะคะ ดาวปุตตะ จับ เดือนสองและเดือนเก้า ดาวอริเดือนสามและเดือนสิบ นะคะ ปัตตนิเป็นเดือนสี่และเดือนสิบเอ็ดตดุ เป็นเดือนห้าและเดือนสิบสอง กระดุมพระเป็นเดือนหกสหัสช้าเป็นเดือนเจ็ดก็ลากลงมาหาฐานที่หก ตรงๆลงมานะคะแถวดิ่งแนวดิ่งลงมา ส่วนฐานสุดท้ายไล่ยาวหน่อย นะคะ ห้าหกฐานที่เจ็ด จะจับคู่กับจรปี นะคะฐานนี้สำคัญนะคะ ฐานที่สาม เป็นตัวตัดสินชีวิตที่คุณจะเจอยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีเลือกวันเลือกเดือนเลือกปี ไม่มีเลือกนาทีด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นฐานที่เจ็ดเนี่ยมันจึงสำคัญ มันจะบอกเรื่องราวที่คุณจะเจอตลอดชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณจะรู้กลุ่มเลย กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยตัวแรกของฐานที่เจ็ดจะเป็นอะไร จนถึงเจ็ดกลุ่มเลย นะคะจำให้ได้แล้วคุณจะเป็นหมอดูตาทิพย์หูทิพย์ แค่คุณเอออย่างเงี้ย คุณก็รู้แล้วที่ตอนเออเนี่ยก็คือนึกดูว่า ว่าฐานที่เจ็ดมันได้อะไร ใช่ไหมคะไม่ใช่ เจ้าเข้าหรือว่ามีองค์ลงไม่ใช่ พนึก นะคะนึกฐานที่เจ็ดเวลาวะ ก็จะเจอยี่สิบสี่ชั่วโมง นะคะเพราะนั้นคุณรู้เลย ตัว บวกลบฐานที่สี่เนี่ยหัวใจเนี่ย มาเป็นฐานที่เจ็ดคืออะไร เราก็จะพยากรณ์ตามดาวนั่นแหละค่ะ นะคะจะเกิดยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่มันไล่อายุไง มันไล่อายุ เจ็ดขวบอยู่ที่มัชชิวา นะคะ อายุสิบสี่ปี อยู่ที่ปัตตานี อายุยี่สิบเอ็ดปี อยู่ที่ทาสีทาสาตัวสุดท้าย ก็บวกไปเจ็ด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  นะคะเพราะนั้นบวกอายุเพราะนั้นอายุที่ข้างล่างเนี่ย มันจะเจออายุเท่าไหร่บ้างตัวแรก คือครั้งแรกเจออายุสิบห้า จากสิบห้าคุณไปเจออะไรไอ้มรณะเนี่ย อ่าบางคนถามอาจารย์ดูจะตายเท่าไหร่อ๋อตายตอนสิบห้าเพราะทุกคนตกมรณะหมด นะคะแต่ว่ามันเป็นดาวบุญหรือดาวบาปตายสบายหรือตายลำบาก นะคะก็คือภพมรณะนั่นเอง สิบห้าตกมรณะอะไรอีกตกมรณะสามสิบหกตกมรณะ เห็นไหมคะอะไรอีกห้าสิบเจ็ดตกมรณะ อืม ถ้าคนโลกเยอะไม่พ้นห้าสิบเจ็ดตายแน่ นะคะพ้นห้าสิบเจ็ดไปได้เป็นอะไรเจ็ดสิบแปด เห็นไหมคะบวกไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด จากเจ็ดสิบแปดนี่รอดยาวเลย นะคะรอดยาวเลย ตายไม่ตายก็ ป่วยละ นะคะก็คือ เอาอายุปัตตนิ บวกไปครั้งละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดรอบแรกคือสิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นทีนเอจก็จะอยู่ตรงอริสิบสาม สิบสามและอะไรอีกสามสี่ เพราะฉะนั้นพอบอกอาจารย์ว่าโอ้เต็มสามสามยากสามสี่โอ้เจอปัญหา เห็นไหมคะเพราะมันจะตกภพอริไม่ใช่หมอแม่นอย่าไปหลงตัวเองว่าทายถูกทายถูกไม่ใช่ คุณมั่วไม่ได้คุณต้องทายตามตำราและไม่ต้องภูมิใจจำไว้นะคะเหมือนคนชมว่าคุณสวยอ่ะ วันหนึ่งคุณก็จะเหี่ยว ลองนึกถึงว่าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีเนื้อหนังมังสาเหลือแต่โครงกระดูกซิ มันเหมือนกันหมดเลยนะแยกไม่ออกเลยนะ นะคะถ้าดูด้วยตาเปล่าไม่ได้ไปพิสูจน์ อัตลักษณ์อะไรพวกเนี้ย เห็นแต่โครงกระดูกดองแดงดองแดง ไม่มีเสื้อผ้าเนื้อหนังมังสาผมเผ้าไม่มี นะคะเหมือนกันหมดเลยเป็นโครงกระดูกแล้วเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเป็นหมอดูไม่อย่ายึดติดกับความแม่นยำนะคะเวลาคุณแม่นนะปกติ เวลาคุณไม่แม่นนะคุณมั่ว นะคะคุณมั่วอาจารย์จะบอกหลายคนระวังเป็นบ้านะคะ เพราะว่าคุณมั่วมั่วแล้วบ้าค่ะครูบาอาจารย์เล่นงานเพ้อเจ้อไปเลย เห็นอะไรไร้สาระไปหมด พอเข้าใจนะคะการจับคู่ ของฐานที่หนึ่งกับฐานที่ห้าฐานที่สองกับฐานที่หกฐานที่สามกับฐานที่เจ็ดฐานที่สามเป็นตัวตัดสินชีวิตที่คุณจะต้องเจอยี่สิบสี่ชั่วโมง นะคะ จะป่วยเมื่อไหร่อ่าตอนแรกเลยป่วยสิบเก้าก่อนสิบแปดสิบเก้าเดี๋ยวป่วยแน่เดี้ยง นะคะจะได้เงินเมื่อไหร่ก็ตอนลาภะนะคะได้เงินแล้วก็ป่วย นะคะได้เงินก็ต้องแบ่งทำบุญบ้าง ไม่ใช่ทำทั้งหมดเดี๋ยว ลูกหลานไม่เลี้ยงเขามีเงินเท่าไหร่เอาไปทำบุญก็ไปอยู่วัดก็แล้วกัน ไปอยู่มูลนิธิก็แล้วกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเรารู้ภพ ที่จะต้องป่วย ก็คือตอนอายุ เท่าไหร่ลงพยายะเท่าไหร่ลงมรณะ ส่วนหีนะอริเนี่ย เราก็ทายตามอายุเหมือนกันอายุจึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นหลายคนว่าไม่รู้ว่าเดินไปเกิดดูได้ไหมอาจารย์ต้องไปดูศาสตร์อื่น ไปเปิดไพ่ ไปเสี่ยงเซียมซีไปดูลายมือไปดูโหงวเฮ้งแม่นหมด แม่นหมดแล้วไม่ต้องภูมิใจหมอดูเนี่ยไม่ต้องภูมิใจมากเลยโฆษณาฉันดูแม่นไม่ใช่จะบ้า อาจารย์เตือนนะคะคนที่หลงว่าตัวเองแม่น แล้วก็จะเกิดบ้าจะเกิดเพี้ยน นะคะ อย่าประมาทชีวิตเนี่ยอย่างไรก็ตายแต่ก่อนจะตายเนี่ยต้องตายสวยหน่อย นะคะอย่าตายแบบบ้าๆบอๆแก้ผ้าแก้ผ่อน นะคะอย่าอย่าอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงเพราะว่าต้องมีสติสตังค์ไม่สำคัญเท่าสติ นะคะถ้ามีคนอุปการะคุณก็จะมีรายได้ตลอดแต่ที่แน่ๆก็คือคุณต้องให้คุณต้องแบ่งปัน จะซื้อตำราทั้งทีต่อรองอาจารย์อยู่นั่นเอาเล่มเดียวอาจารย์คิดอย่างไร โอ้ยมันไม่มีมูลค่าเพราะนั่นมันคือชีวิตคุณ นะคะ คุณจ่ายแพงชีวิตคุณก็แพงด้วยคุณไม่จ่ายเลยชีวิตคุณก็ไร้ค่าค่ะ สวัสดีค่ะ